แต่ออกเลขอะไรคะ
ว่า หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะลูกนะ ออกเลขอะไร ขอสองตัวล่างตรงๆเลยนะเพชรจ้านะ ให้คนที่เขามีความหวังให้เขาสมหวังนะลูกนะให้คนที่เขารอโชคลาภให้เขา ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยนะเพชรจ้านะ เขาจะได้มีเงินใช้จ่ายจะได้เป็นสิ่งสำคัญนะเพชรจ้านะ
อ่าเอามาตรงๆเลยนะสองตัว ออกมาเลยนะคะ
ครับผมลูกแรกออกมาแล้วนะครับ คือจะบอกแบบนี้ คือจะบอกแบบนี้ครับคือทุกครั้งที่ ผม หมุนกองล้อเนี่ย หมุนวงล้อเนี่ย เราก็จะออกแรง ใน เขาเรียกอะไรหมุนรอบสองรอบสามรอบแรกแต่หลังจากนั้นนะครับผมก็จะปล่อยแรงของปล่อยแรงเอง มันจะมีแรงบางอย่างส่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ได้มุ่งเน้นให้ทุกคนงมงายตามผมนะแต่ผมพูดตามความรู้สึกนะครับก็มันจะมีแรงส่งแล้วก็ จะมีคำ บอกว่าหยุดจะมีคำบอกว่าหยุดผมก็ทำตามนั้นเลยผมก็หยุดเลย นะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูครับว่าลูกแรก
ลูกแรก
เลขอะไรนะ
อันนี้ขอให้มาตรงๆเหมือนงวดที่แล้วเลยนะ
นะเพชรจ้านะตรงๆนะลูกนะ
เหมือนงวดที่แล้วเลยตรงๆนะ
เอาละลูกแรกก็คือเลข
อ่าเลขนี้นะ
<coughs> ว้าวเลขนี้นะครับ
คิดว่าเลขแปดนะจะคู่กับเลขอะไรพิมพ์มาเลย
อ่า
แปดจริงๆมองไปดูอีกทีนึงเขาผ่าครึ่งนะ ปิดตรงนี้นะเหมือนเลขอะไรถ้าปิดตรงนี้
เลขสาม
เหมือนเลขสามนะคะ
อ่า
อ่าแปดกับสามก็จะคล้ายกันนะคะ
ใช่แล้ว
อ่า นะ
เอาละเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งลูกนะครับนะเอาอีกหนึ่งลูกนะครับ
ใช่ คุณต่อไปเลย
เพชรก้าตรงๆนะเพชรก้านะ
เป็นดาราเพชรจ้านะคะนะคะแล้วทางเป็นดารา หลายคนก็จะทำตามนะคะน้องเพชรจ้ามีการงานที่ดีไม่ไม่เป็นเจริญหาเรื่องเลยนะคะและเหนือเหนือจะให้เรานะคะอยากจะทำให้เรานะคะที่เราเป็นนะคะเราตรงๆเลยนะคะสองลูกนะคะลูกที่สองออกเลขอะไรคะ ถ้าไม่ต้องไปดูเลขงวดนะเอามาตรงๆเหมือนงวดที่แล้วที่หนึ่งที่หกเลยนะเพชรจ้าค่ะ
เอาละครับ ลูกที่สองออกมาแล้วนะครับ ลูกที่สองออกมาแล้ว ลูกที่สองออกมาแล้วเดี๋ยวเราเอาลูกแรกเอาไว้ข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาลูกแรกไว้ข้างบนก่อนนะ ลูกแรกก็คือจะเป็นเลขนี้ นะครับลูกแรกเป็นเลขนี้
อืม
เอาละแต่จะคู่กับอะไรพิมพ์มาบอกได้นะครับแต่จะคู่กับอะไรพิมพ์มาบอกได้นะครับ
รวยแน่รวยแน่
เอออยากให้ทุกคนรวยนะอยากให้ทุกคนสมหวังในงวดนี้นะครับเอาละ และลูกที่สองนี้นะครับ
อืม
ก็คือเลขนะเห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมาทำการเสี่ยงทายกันอีกรอบหนึ่งนะและลูกที่สองนะครับก็คือเลข
ใช่แล้วค่ะ เอองูโออันนี้เลขสวยเลยนะแปดสามสามแปดนะ
อื ม
อ่าแต่อย่าเพิ่งออกบางทีงวดที่เราให้หกหนึ่งหนึ่งหกตึงตรงเลยไม่ต้องกลับเลยหกหนึ่งหมุนหกมาหกหนึ่งก็ออกหกหนึ่ง
อืม อืม
งวดเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนงวดที่แล้วนะ
อืมใช่ใช่
อาจจะต้องไปดูงวดที่สามไหมดูงวดที่แปดไหม
ครับ
อ่าหรือดูงวดที่สามสิบแปดดูงวดที่แปดสิบสามหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะคะหรือน้องไม่ถึงเลขอะไรกันแน่
ครับ
นะคะเดี๋ยวเราต้องมาทำปิงปองหมุนอีก top three ไหมลองทำปิงปอง top three ดีกว่า
เป็นการเสี่ยงทายเนาะถามน้องดูว่าเลขที่เราคัดมาแล้วจะเป็นเลขอะไรเนาะอ่า
ใช่ ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดหมุนออกมาเป็นมีเลขคล้ายๆกับแปดสามอะไรก็ค่อยซื้อค่อยว่ากันอีกทีนึงขอให้ดูให้จบคลิปนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ดูว่าเสี่ยงทายอีกสามลูกนะคะที่เราไปดูงวดที่แปดสิบสาม สามสิบแปดแล้วเนี่ยมีเลขอะไรบ้างแล้วให้น้องหมุนเสี่ยงทายอีกสามลูกนะดูซิว่างวดเนี้ย จะเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับผม เอาล่ะครับเอาล่ะครับเอาล่ะครับมาแล้วนะครับมาแล้วนะ เอ่อแปดสามนะครับที่น้องให้มานะครับเราก็จะมาทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังไปนะครับว่าเอ๊ะแปดสามเนี่ยที่เราเคยหมุนเนี่ยหมายถึงงวดที่เท่าไหร่นะคือตาม
เยอะมาก
ตามสถิติที่น้องเพชรกล้าเคยให้มานะครับเราก็เก็บสถิติไว้น้องเคยให้เลขอะไรในงวดไหนอะไรแบบนี้ครับก็เลยเป็นว่าแปดสามเนี่ยเคยให้งวดที่งวดที่สามเคยให้อะไรงวด่ที่แปดเคยให้อะไรงวดที่สามแปดเคยให้อะไรงวดที่แปดสามเคยให้อะไร
ใช ใช่ แล้วปิงปองมีอะไรด้วย
งวดที่สามสามให้อะไรงวดที่แปดสิบแปดเคยให้อะไร
ใช่ก็ตามเนี้ยเนาะที่เกียจพูดมันเยอะ
นะครับ อ่าก็เลย
แล้วเราก็ดูเลขที่น่าสนใจเรามาทำเป็นปิงปอง
ครับก็เลยได้ปิงปองตามนี้เลยนะครับปิงปองตามนี้เลยนะครับอ่า
เราไปดูตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็เขียนอย่างนี้ก่อนว่าไปดูเลขงวดต่างๆมันแข่งได้เยอะใช่ไหม
ครับ
มีตั้งหลายงวดแล้วก็ทำเป็นปิงปอง
ครับ
ทำเพื่ออะไรพี่เด
ทำเพื่อเป็นการเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงทายเพื่อสอบถามน้องนะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเชื่อว่า เราจะสื่อสารกับน้องเพชรกล้าหรือน้องเพชรกล้าสื่อสารกับเราเนี่ยผ่านปิงปอง
เพราะว่าอะไรพูดสั้นๆเพราะว่าเราเคยหมุนได้แล้วทำอย่างเงี้ย
ใช่
เราเคยหมุนได้แล้วตอนนั้น
งวดห้าแปดไงอืม
ใช่เพราะตอนนั้นเราหมุนปิงปองสองลูกแรกได้อะไรไม่รู้อะแต่เรามาเสี่ยงทายอีกสามลูกอะแล้วลูกแรกออกมาเป็นห้าแปดเลยสมมติว่าน้องหมายถึงห้าแปดจริงๆรู้สึกว่าปิงปองสองลูกแรกเราไม่ได้หมายเราไม่ได้หมุนห้าแปดด้วยเราหมุนออกมาเป็น
อืม อืม แต่ไปเชื่อมโยงห้าแปดอ่า
ห้าหกหรือห้าเก้าหรืออะไรไม่รู้อะหรือห้าศูนย์หรืออะไรก็ไม่รู้อะ
อืม หกศูนย์ไหมจำไม่ได้
จำไม่เออหมุนได้เท่าไหร่หกศูนย์หรืออะไรแล้วน้องหมายถึงว่าออกห้าแปดลูกแรกเลยเราเคยทำได้แล้วไง
อืม
นะคะแต่ทำได้แค่งวดเดียว
ศูนย์ห้าไหมใช่ไหมเออนั่นแหละ
จำไม่ได้ช่างมัน นะคะแต่ให้ไปดูงวดอะไรต่างๆเนี่ย
งวดที่ห้าอืม
นะ แล้วก็ปรากฏว่ามีห้าแปดอยู่
อืม
แล้วมาเสี่ยงทายทำอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ
นั่นแหละครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงกันไปนะครับแล้วเราก็จะมาทำการ
เราจะหมุนอย่างเงี้ยอีกกี่ครั้งสามลูก
อ่าสามลูก
ส่วนมันเป็นบนล่าง top three เราจะเรียกว่า
เนาะ
top three ให้น้องเลือกเอาแตะมือน้องก่อน
อ่าน้องเพชรกล้าเลือกมานะ ว่าน้อง
หมายถึงอะไรกันแน่สามแปดแปดสามของหนูเนี่ยหมายถึงอะไรเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนะ
หมายถึงอะไร นะ ครับเพราะว่าพวกพี่ก็เอ่อ
มันเยอะอะหนูถ้าให้ทุกคนซื้อตามทุกตัวเนี่ย
ใช่พี่ก็ตัดสินใจเลือกยากนะครับก็ให้น้องเพชรกล้า
เอาไปแต่น้องตุ๊กตาด้วย
ก็ให้น้องเพชรกล้าเลือกให้นะลูกนะ
หมุนออกมาเลยถ้าหนูเห็น
กล้าเลือกให้นะลูกนะ กล้าเลือกให้นะลูกนะ
เลขหกกับเลขเก้านี่เนี่ยมันเลขเลขคล้ายกันนะลูกนะเอาแผ่นมาทีนึงอ่าพี่เดย์ใส่เลยเปิดกรงใส่เลยทีละตัวเลย อ่าดูเอาเองนะว่ามีอะไรอะไรบ้าง นะ แต่จริงๆมันมีเลขที่เราชอบอยู่แต่ไม่รู้ว่าเลขที่เราชอบนะจะหมุนออกมาได้ไหมนะคะอ่าเรียงทีละตัวเลยใส่กรง นะเออนี่เห็นไหม ดูเองนะคะทุกคนเนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยเราไม่ต้องเปิดให้ดูก็ได้นะว่าเราทำอะไรไว้ นะเราทำเลขอะไรไว้ เป็นการคัดเลขนะคะ เราคัดเองเนี่ยมันเยอะมากแล้วเรากลัวว่าเราจะคัดเลขออกใช่ไหมคัดเลขออกไปก็คือเลขที่ถูกต้องอ่ะมันออกไปไม่ยอมเขียนออกมาซึ่งเกิดอย่างนี้หลายงวดแล้วทอฝันก็เลยให้น้องพิก้าเลือกเลยว่าหนูหมายถึงอะไร
ใช่ ครับเดี๋ยวเราขอ
มา
ขอพระพระลูกก่อน พระลูกเลย
อ่า
อ่า เอาล่ะนะครับเดี๋ยวทำการเสี่ยงทายกันว่า
ตื่นเต้นอ่ะ
ตัวเลขที่เราไปดูนะครับว่าแปดสามมันลิงก์กับเลขอะไรได้บ้างนะเราจะมาคละคละลูกกันเนี่ยแล้วก็จะมาเสี่ยงทายแล้วก็ขอน้องเพชรกล้ากันนะครับ ทุกคนส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจมาเลยครับผมขอหัวใจหน่อยครับอ่า มา
โอ้ยตื่นเต้นมันมีเลขชอบอยู่ในใจไงอยากให้เลขชอบอะมันมัวได้เพราะเรามีเลขฝันเลขอะไรอย่างเงี้ยพี่เดชรู้มาแล้วทองฝันบอกมาแล้ว
อ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราหมุนออกมาเลขนั้นเดี๋ยวเราค่อยกรีดกันมันตรงกับเลขฝันบ้างไหม
อืม อืม
นะคะอ่ะหมุนเลยค่ะเพชรก้า
เอาละ เพชรจ้า
หนูหมายถึงอะไรแปดสามสามแปดถ้าหนูหมายถึงสามแปดแปดสามหนูออกมาหมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสาม confirm เลย
ลูกนะ
นะ หนูหมายถึงเลขอะไรคะที่หมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสามเนี่ย
พี่ก็ขอ เสี่ยงทายสามลูกนะลูกนะเพชรจ้านะ
หมุนออกมาลูกแรกก่อนเลยนะให้ตรงเลยตั้งแต่ลูกแรกเลยนะ นะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ออกเลขอะไรคะลูกหนูหมายถึงเลขอะไรกันแน่สามแปดแปดสามของหนูเนี่ย มาเลยมาน้องเพชรก้าถึงมาหาเราฟังโอมสวามาหนูมาตรงๆเลยนะ อ่าออกมาเป็นเลขอะไรคะหนูเลือกมาเลยค่ะลูกมาเพชรก้าเห็นหรือยัง
เอาละครับมาครับ
พี่ พี่พี่ได้เห็นยัง
มาครับ
พี่ได้เห็นยัง
เห็นแวบๆว่ามันเป็นเลขเลขสามหรือเลขแปดเนี่ยแหละเห็นแวบๆเอาละครับ
พี่เด พี่เด โอ้ยมันขนลุกมากเลยถ้าออกมาตรงๆเดี๋ยวไม่ต้องหมุนต่อแล้วมึงเนี่ย
เอาละครับก็ ใครอยากเห็นแล้วขอหัวใจหน่อยครับ
ใช่ไหมวะฉันอาจจะดูเงาผิดก็ได้มันเห็นเงาสะท้อนอยู่อ่ะ
ใช่เห็นเงาแล้วมาครับ
ตรงเป๊ะเลยอะ เธอ
นี่ครับ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะเธอขนลุกถ้างั้นเราไม่ต้องหมุนอีกลูกนึงแล้วไหมไม่ต้องหมุนอีกสองลูกไหมอ่ะ
นี่ แล้วไม่อยากได้บนล่างเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะไม่อยากได้บนล่างเหรอเห็นไหม
มันตรงกันเกินไปเนี่ย
มันตรงกันไหมนะครับ
ตอนแรกฉันทำปิงปองสามแปดด้วยซ้ำ
ใช่
ฉันทำปิงปองสามแปดด้วยซ้ำพี่เดย์บอกว่าทำไมไม่ทำให้เหมือนที่หมุนออกมาเป็นแปดสามทอฝันก็เลยสลับเป็นแปดสามให้เหมือนกับอันนี้มันตรงกันเกินไปเนี่ย
ไม่เหมือนได้ใช่ อืม
เธอขนลุกอะ
อืม
ต่อให้งวดเนี้ยจะออกมาตรงไม่ตรงนะ เป็นไงแล้วก็ขนลุกกับอันนี้แล้วแหละว่าน้องมีจริงอะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นเลขเบิ้ลวะพี่เดย์แปดแปดสามสาม
ไม่แน่ใจงั้น
ก็ซื้อสามแปดแปดสามแล้วก็เลขเบิ้ลแปดแปดสามสามแล้วอะไรรู้ไหม แล้วอะไรรู้ไหม
เออ
แปดสามสามแปดเนี่ยนี่มันจะครบรอบวันเสียชีวิตของพ่อทอฝันแล้วนะเดือน
อืม
วันหวยออกวันที่หนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
อืม
วันเสียชีวิตของพ่อทอฝันคือ
แปด
วันที่ แปดพฤศจิกายนคือวันเกิดทอฝัน
วันเกิดเจ้าของละเกิดเจ้าของแหละอืม
ใช่แล้วเลขเตียงของพ่อเนี่ยจำได้ไหมคือเลขแปดสิบสาม
อืม
เลขเตียงที่พ่อเข็นเข็นร่างพ่อมาไม่ใช่เตียงที่พ่อนอนในโรงพยาบาลนะ
เลขเขียนล่าง
เข็นเข็นร่างออกมาที่จะไปไว้ในห้องอ่าดับจิตอะนะคะห้องสู่สุคติอะคือเลขแปดสิบสามตรงๆเลย
รับจิต
มันจะมาไหมเนี่ยขนลุกเลยพ่อมาช่วยหมุนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็แปดสามก็ยังไม่ออกมาปีหนึ่งแล้วนี่ก็ครบรอบปีหนึ่งพอดี
ใช่อะ ทอฝันจะเล่าความฝันให้ฟัง
นะ
พี่เดชรู้แล้ว
<laughs> อ่ะรู้แล้วผมผมรู้แล้วล่ะ
ขนลุกอะ ก็เมื่อคืนฝัน จริงๆฝันฝันฝัน ฝันอยู่สองครั้งเดี๋ยวเอาเอาครั้งเมื่อคืนก่อนแล้วกันมันตรงกับสามแปดแปดสามเพราะว่าไปกินร้านอาหารแล้วก็เช็คบิลแล้วกินคนเนี้ยน่าจะร้านอาหารเช็คบิลมาแพงมากเลย
อืม อืม
เช็คบิลออกมาเป็นสามพันแปดร้อยห้าสิบบาท
นั่น
แล้วไม่มีตังค์จ่ายเขาด้วยนะฝันไปถูพื้นให้เขา ล้างจานถูพื้นให้เขา
<laughs> ใช้แรงงานไปอืม
แล้ว แล้วบิลน่ะมันเขาเขียนให้เลยว่าเป็นบิลแบบสามแปดห้าศูนย์น่ะสามแปดห้าศูนย์น่ะสามพันแปดร้อยห้าสิบบาท นั่นก็เลยเอ๊ะตื่นมาแล้วเลขมันยังอยู่ในคือมันชัดมากอะพี่เดเลขมันยังอยู่ในหัวอยู่อะ
อืม
นะคือสามแปดห้าศูนย์แล้ววะสามแปดห้าศูนย์แล้วพี่เดหมุนออกมาเป็นแปดสามสามแปดดีก็แล้วอ๋อตรงกับเลขฝันแล้วนี่หมุนออกมาเป็นสามแปดแปดสามซ้ำกันสองครั้งอะ อ๋อ
มัน
ดูสิ
เพชรจ้าต้องการบอกสื่อเราว่านั่นแหละเรื่องนี้แหละพี่หรือเปล่า
ดูใหม่ถึงแปดสามหรือไม่ต้องหมุนแล้วล่ะก็ซื้อไปแปดสามสามแปดแปดแปดสามสามจบ
อืม
ก็งวดนี้ก็เขียนน้อยมากเลยนะ
<laughs> เออ
โอ้อาจจะไม่แต่เราบอกน้องไปแล้วว่าให้หมุน
ยังไง
top three ก็ต้อง
สามอันดับอ่ะ
top three เปิดมันเป็นบนล่าง
เอาละครับ
อ่า
เอาละครับทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมครับเห็นแล้วใช่ไหมครับ
ปาฏิหาริย์เป็นยังไงล่ะ
ว่าแปดสามที่น้องเป็นเจ้าหมุนนะครับแล้วก็อันนี้เสียงไทยก็เป็นแปดสาม
ยัง confirm อีกยัง confirm อีกอ่ะ
นะ อ่าเป็นแปดสาม เอาละ
อ่ะยังไงก็ต้องหมุนให้ครบสามลูกตามที่บอกไว้
เผื่อน้องอยากให้รางวัลที่หนึ่ง
เป็นบนล่างเออเป็นหกตัว
<laughs> ไปหามาไปหา
ไม่ใช่ โอ้ยตื่นเต้น
อีกสี่สี่ตัวหน้ามาให้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะ
เพชรกล้า เพชรกล้า
เป็นจ้าขอบคุณน้องนะลูกนะ
โอ้
ชัดเจนมากเลยนะสำหรับแปดสามนะแต่ว่า
ดูให้จบคลิปนะ
พี่ถามไปแล้วว่าพี่บอกไปแล้วว่าขอสามลูกนะครับก็ขออีกสองลูก
ใช่ก็ต้องหมุนให้ครบเผื่อมันเป็นบนล่างไงลูกเผื่อหนูให้เป็นรางวัลบนล่างคนจะฮือฮากับคลิปนี้มากเลยนะ
สองครั้งนะเพชรจ้านะ นะ นะอยากให้น้องเพชรจ้าเมตตานะลูกนะเมตตาคนที่รอคอยความหวังจากหนูนะลูกนะให้เขาสมหวังนะลูกนะให้เขามีโชคลาภในครั้งนี้ให้เขามีโชคลาภ
เออ นะเพชรกล้า
double เลยนะลูกนะเพชรจ้านะให้เขามีโชคลาภทางด้านอื่นๆด้วยเหมือนที่พี่ได้เลขท้ายสองตัวหกหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดหกเลขท้ายสามตัวนะเพชรจ้านะให้ให้เขาได้รางวัลด้วยนะเพชรจ้านะ
มาเรามาลังเพชรกล้าอินมหาปะโอชา มามามา หนูหมายถึงเลขอะไรคะลูกหนูได้สองสามแล้วลูกหมายถึงเลขอะไร นะตรงๆเลยนะหมุนอีกสองลูกนะ
เอาละ ลูกที่สองออกมาแล้ว นะ
อ่าลุ้นเลยอันนี้คือลูกแรกที่หมุนออกมาแปดสามสาม่แปด
ลูกที่สองออกมาแล้ว ใช เอาละ
ต่อมาลูกที่สองนะคะ
เอาละ ลูกที่สองคือเลข
อ๋อสี่เจ็ด
สี่เจ็ดนะครับ
สี่เจ็ดนี่มันเป็นงวดที่สามหรืองวดที่แปดก็ไม่รู้ออกออกบนไงข้างบนอ่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวดูให้ดูให้เดี๋ยวดูให้เช็คให้
เอาละครับ อ่า
สี่เจ็ดนะมีคัมภีร์อันนี้เหรอสี่เจ็ดคือดูงวดที่สามงวดที่สามออกหกสี่เจ็ดบน
<laughs> อ๋อ อ๋อ
แล้วออกแปดหกล่าง
อ่า
นะสำหรับใครอยากรู้ว่างวดต่างๆที่ทอฝันกับพี่เดย์ทำปิงปองมาเยอะมากเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยอันนี้คืองวดนะงวดที่แปดงวดที่
อืม
สามแปดงวดที่แปดสามอ่ะเอาเลยดูเอาเองนะแคปไปดูก็ได้
ครับผม
งวดแปดสาม
เอาละ
มีอะไรเก้าสามบนหนึ่งสี่ล่างเอาปิงปองหมุนออกมาเป็นห้าหนึ่ง เออนะ
อ่า
ทอฟันฟันด้วยฟันหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ดด้วย นะพอบีบปิงปองห้าหนึ่งงวดนั้นนะ
โอเค เอาละครับต่อไป เลขที่สามนะครับ เลขอันดับที่สามนะครับเพราะของน้องสามอันดับ
ใช่
นะไปแก้อีกหนึ่งอันดับนะลูกนะไปแก้นะ
หนูหมายถึงอะไร
หมายถึงอะไร
หนูหมายถึงอะไรสามแปดแปดสามเนี่ย
รู้สึกมึนๆหัวมึนๆหัว
และสุดท้ายแล้วออกมาจังหนักเลยจังหนักเลย
อ่าฮะ
อ่า ลองเลยนะคะ อ่ามาเลยนะโคก้าหมุนมาเลยนะลูกสุดท้ายแล้วนะลูกนะ โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้ลูกแรก แปดสามลูกที่สองสี่เจ็ด
เอาล่ะและ ลูกอันดับที่สามนะครับก็คือเลข เลข
แต่ไงฉันว่าคนไปซื้อแปดสามสามแปดเยอะแหละเพราะว่า มันออกมา
เก้าสาม
เก้าสาม
นะครับเก้า
เลขสามมาแล้วเนี่ยงวดเนี้ย เก้าสามอย่าลืมกระดกหัวเป็น
เก้า หกสาม
เป็นหกสามด้วย
นะ เอาละเราได้สามอันดับแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปให้นะครับอย่าเพิ่งออกนะเดี๋ยวจะสรุปเป็นใบให้เลยครับว่า
ใช่แล้วค่ะ
ว่าว่าหมายถึงเลขอะไรนะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ เอาละครับนะหมุนได้แปดสามเนาะเราก็เสี่ยงทายไปแล้วสามลูกนะ
มันครั้งเนี้ยหมุนได้แปดสามสองครั้ง
อืม
แปดสามแล้วแปดสามอีกนี่อันนี้ก็แปดสามมันก็มีแปดสามอีก
อืม
เนี่ยเห็นไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะมันก็เลยทำให้ทอฝันชอบเลขเบิ้ลมากเลย มันเบิ้ลสองครั้งอะแปดสามสองครั้งอะ มันก็เหมือนเป็นแปดสามสามไหมล่ะเออมันเหมือนเบิ้ลไงคะ
อืม อืม
ก็ถ้าใครซื้อแปดสามสามแปดก็อย่าลืมซื้อแปดแปดสามสามด้วย
ครับ
นะ
ก็มาถึงซื้อลอตเตอรี่นะครับเราให้แนวทางเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเข้าแน่นอนนะครับแต่ว่าเราให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแล้วก็ให้รู้จักทำมาหากินก่อนเป็นอันดับแรกนะครับรู้จักทำมาหากินไม่ใช่อะไรก็พึ่งแต่หวยแต่หวยแต่หวยนะทำมาหากินแล้วก็เรื่องของหวยเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องของโชคลาภอ่าเป็นเรื่องของดวงนะครับ <laughs> เรื่องของหวยเป็นเรื่องของดวงนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับแล้วแต่แล้วและแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับแต่อย่างไรก็ดีแล้วก็ปรารถนาให้ทุกคนดวงดีและโชคดีในครั้งนี้นะครับ
เออ อ่ะ
เอาละ
เปิดเลย
เอาละและ
เปิดเลย
เราสรุปได้ดังนี้นะ
ทอฟัน เข้าไม่เข้าไม่รู้นะแต่ว่า ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับเพจเพจก้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเพจแท้เพจจริงจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าอยู่ข้างหลัง ชื่อเพจนะครับระมัดระวังเพจปลอมด้วยนะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ทอฝันนะครับพวกเราไม่รับผิดชอบไปทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นติดตามเพจจริงอย่างเดียวนะครับอย่าติดตามเพจปลอมแล้วก็ระวังพวก เอ ไอ และพวกมิจฉาชีพเยอะด้วย
เปิดเล
นะครับเอาละ
ย
มาเลยครับนี่
นี ต้องเขียนตัวตรงโตเลยนะแปดสามแปดสามกลับด้วยนะคะเป็นสามแปดแปดสามนะห้าหนึ่งมาจากไหนนะห้าหนึ่งมาจากไหนมาจากงวดที่แปดสิบสามนั่นแหละมาจากงวดที่แปดสิบสามมีปิงปองห้าหนึ่งล่าง
่ ครับผม ครับผม
นะก็เลยชอบมาก
ครับแปดหกแปดเก้า
นะคะ ใช่เออแล้วห้าหนึ่งเนี่ยก็ทอฝันไปพาพาน้องไปทำผมไง
อ่า
มีเลขร้านน่ะเลขร้านน่ะชื่อสไตล์ห้าสิบเอ็ดน่ะสไตล์ห้าสิบเอ็ดนะคะสไตล์ห้าสิบเอ็ดก็คือชื่อร้านที่พาน้องเพก้าไปทำผมร้านนี้
ร้านร้านสไตล์ห้าหนึ่ง อ่า อ่า
แล้วทอฝันก็แพนกล้องไลฟ์สดให้ดูแล้วใครดูไลฟ์ก็จะรู้นะก็เลยมาเขียนด้วยแล้วเพิ่มมันตรงกับงวดที่แปดสิบสามเลยเอามาเขียนตรงนี้นะคะเลยชอบมากเลยห้าหนึ่งหนึ่งห้า
ครับ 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 ครับต่อไปแปดห้านะครับ อ่า
แปดหกแปดเก้าก่อนแล้วก็แปดห้า
แปดหกแปดเก้านะครับแปดหกแปดเก้านะครับแปดหกแปดเก้ามันก็จะลิงก์กับเลขแปดสามสามแปดนี่แหละครับนะ
เนี่ยจริง แปดหกแปดเก้าก็ลิงก์งวด ลิงก์ลิงก์กับนี้ ลิงก์กับปิงปองปิงปอง
ที่หมุนได้ลำดับที่สามครับอ่า
ใช่เก้าสิบสาม
นะครับต่อไปแปดห้านะครับหกเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับหกสามเก้าสามแล้วก็อย่าลืมกันเบิ้ลถ้าจะมาเบิ้ลนะครับก็แปดแปดสามสาม
มันออกวันเสาร์ด้วยนี่
ใช่ออกวันเสาร์
หวยออกวันเสาร์อาทิตย์อาจจะมาอาจจะมาเบิ้ลนะ
นะครับ เราจะมีเบิ้ลมีหามนะครับ
ทำไมรู้ถึงรู้สึกว่าเบิ้ลรู้ไหมเพราะว่าเราหมุนแปดสามออกมาสองครั้งไง
ครับ
สองครั้งเท่ากับเบิ้ลไหมล่ะ
ครับ
เออแปดสามเบิ้ลไงแปดแปดสามสามอันนี้ที่ทอฝันตีความนะเออมันน่าจะหมายถึงอย่างนี้นะคะ
อ่า ครับผม เอาละนะครับก็แคปไว้นะครับแล้วก็ไปจัดหาลอตเตอรี่นะครับซื้อตามแผงทั่วไปหรือซื้อในแอปเป่าตังก็ได้นะครับผมอ่า
ใช่ อ่า ไม่นำใจพี่เดชถืออันหนึ่งนี่ถืออีกลูกหนึ่งจะได้รู้ว่างวดนี้มหัศจรรย์ยังไง
อ่า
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 เนี่ยมันถือมาใกล้หน้ากล้องหน่อย
นะครับ
ใกล้อีกใกล้ เออนี่
อ่า
แคปไปเลยเนี่ยมหัศจรรย์มาก เนี่ยจับมาชนกันไม่ไม่เบิ้ลเหรอเนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมจับมาชนกันก็เบิ้ลเนี่ยแปดแปดกับสามสามเนี่ยเห็นไหมคะ
อ่า
อ่านะขอให้โชคดีนะอ่ะ
เอาล่ะ ขอให้โชคดีนะครับ
เอากล้องกันมาสัมภาษณ์พี่เดย์เลยเหมือนเดิมคิดว่าจะลงคิดว่าจะลงง่ายๆเหรออ่ะถือไว้
ว้าย
ถือไว้
ถ้าพูดผิดจะเป็นไรไหมเนี่ยถ้าพูดผิดจะซวยไหม <laughs> เออ
คิดว่าตัวเองเป็นคนหมุนเนี่ยในฐานะเป็นคนหมุนออกมาเนี่ย
อ่า
ทั้งแปดสามครั้งที่หนึ่งก็เป็นแปดสามลูกแยกแล้วพอลูกรวมกัน
อืม
ให้น้องเลือกน้องก็เลือกให้เป็นแปดสามอีก
อืม
คิดว่าน้องไม่ถึงแปดสามสามแปดเลยหรือน้องไม่ถึงแปดแปดสามสามค่ะ เออใช้เซนซิถ้ามาจริงนะ น้องไม่ถึงแปดสามสามแปดเลยหรือหมายถึงน้องหมายถึงเบิ้ลเออ
เอาตรงๆนะครับอันนี้พูดด้วยความ
หมายถึงเอาเอาความรู้สึก
พูดด้วยความสัตย์จริงเลยครับในระหว่างที่หมุนลูกแรกได้เลขแปดก่อนน่ะ แล้วกำลังจะหมุนลูกที่สองอ่ะมีเสียงมาบอกว่าแปด
อ่ะ
ว่าเลขที่ว่าหมุนลูกที่สองอ่ะจะเป็นจะเป็นแปด
จะเป็นแปดอีก
จะเป็นเลขแปด
ก็คือจะหมุนได้แปดแปดนั่นแหละ
ใช่จะหมุนได้แปดแปด
อ่ะถ้างั้นก็ไม่ออกแปดสามสามแปดแล้วสิ
เซนเนี่ยก็คือจะหมุนได้คือคือมันเหมือนจะเป็นจะเป็นเลขแปดในลูกที่สองนะครับแต่ว่าหมุนน้ำมันลูกลูกที่สองได้เลขสามเพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยคิดว่านะครับถ้า
อืม
ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยผมก็จะซื้อแปดสามแล้วก็แปดสามสามแปดนะครับแล้วก็ซื้อแปดแปด
อ่า แปดแปดแล้วสามสามมา
อืม สามสามอาจจะซื้อน้อยหน่อยซื้อลอตเตอรี่สักถ้าซื้อแปดสามจะซื้อลอตเตอรี่สักสิบใบถ้าแปดแปดจะซื้อสักสิบใบเหมือนกันแล้วก็สามสามซื้อสักห้าใบ
อ๋อจะซื้อหน่อยจะซื้อน้อยหน่อย
อ่าจะซื้อน้อยหน่อยใช่ครับใช่
เพราะว่าคือใจเทไปแปดแปดมากกว่าเนาะ
ใช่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 เนาะ
เออ เดี๋ยวเช็คให้สิ
น่า
ประกาศนะแถลงการจากเมืองน้องเพชรก้า
เออ
เลขแปดแปดมันคืองวดที่แปดที่น้องให้
นั่น
ออกสามแปดแปดบนเนี่ยไม่เชื่ออ่ะถือไว้
นั่น นั่น
นี่ นี่ไงบอกให้แคปไว้นี่ไงเห็นไหมคะ
เออ
ฉันต้องไปทางไหนวะเออ อ่ะอ่ะทุกคนแคป นี่ไงงวดที่แปดออกสามแปดแปดบนก็เป็นไม่ได้ว่าจะมาแปดสามสามแปดหรือไม่ก็สามแปดแปดไปเลย
อ่า
นะคะเออแต่ใจชอบห้าหนึ่งด้วยนะคะเพราะว่าห้าหนึ่งเนี่ยมันตรงกับงวดที่แปดสิบสามแล้วทอฝันดันไปฝันอีกฝันถึงหนึ่งห้าเจ็ดอีกแล้วก็พาน้องเพชรก้าไปทำผมอีกร้านทำผมชื่อสไตล์ห้าเอ็ดอีก
อ่า อ่า
เนี่ยมันลิงก์กันนะเห็นไหมเนี่ยฝันเนี่ยอันนี้ฝัน ฉันก็ไม่ได้เขียนให้มันดีๆนะอะทำอย่างนี้แหละชาวบ้าน
อืม
ฝันเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะฝันครั้งแรกเนี่ยฝันถึงหนึ่งห้าเจ็ด ก็คือหนึ่งห้าหรือห้าเจ็ดก็ได้แต่ว่าในปิงปองมันไม่มีห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลยแล้วก็ฝันอีกรอบนึงเมื่อคืนนี้คือไปกินร้านอาหารแล้วเช็คบิลออกมาเป็น สามพันแปดร้อยห้าสิบ มีทั้งสามมีทั้งแปดมีทั้งห้าเลยเห็นไหมนะอ่าแปดห้าห้าแปดก็เอามาเขียนด้วยนะคะในเลขสรุป นะเออเนี่ยแหละ
อ่า โอเคไม่ต้องพูดมากนะก็
อ่ะ
เลือกเอานะครับเลือกเอานะครับเมื่อกี้ถามพี่ว่าอะไรถ้าพี่ชอบใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ถ้าชอบนะครับแล้วก็เลือกได้นะครับในนี้นะในนี้นะชอบ ชอบแปดสามเพราะว่า ตามส, สถิติที่เคยหมุนแปดสามเนี่ยหรือสามแปดเนี่ยมันจะออกเลขนั้นเลย
โอ้ย มาตรงเลยมากกว่าสี่ห้าครั้ง
ประมาณ สี่ถึงห้า รอบได้นะครับเท่าที่เคยหมุนปิงปองของน้องๆเพชรกล้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็ จะมีแปดหกแปดเก้าด้วยเพราะฉะนั้นจะซื้อลอตเตอรี่นะครับแปดสามสามแปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปดนะที่ผมจะซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อเยอะๆเนี่ยนะครับส่วนห้าหนึ่งก็ซื้อนะครับห้าแปดก็ซื้อหกเจ็ดเก้าเจ็ดก็ซื้อหกสามเก้าสามก็ซื้อทำไมผมต้องซื้อเพราะว่างวดที่ผ่านมาต้องบอกว่าผมไม่ได้แบบว่า
อืม
จดจ่อกับการซื้อลอตเตอรี่เลยก็ซื้อเนี่ยหกหนึ่งหนึ่งหก ซื้อแค่อย่างละสองใบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดหกและมันก็ไปออกสี่เจ็ดหกก็คือเลขท้ายสามตัวในงวดที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าถ้าเราซื้อแบบเนี้ยซื้อลอตเตอรี่เราอาจจะถูกเลขท้ายสามตัวก็ได้อาจจะถูกเลขหน้าเลขหน้าสามตัวก็ได้นะครับหรือจะถูกเลขท้ายสองตัวหรืออาจถูกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับรางวัลที่หนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับกับใครก็ได้ที่แบบไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้แล้วหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นเราเนาะหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นเราหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นผมจะเป็นพี่เดย์นะเพราะว่าอยากถูกมานานแล้ว
อืม อ่ะ
นะเออ
อันนี้ไม่ต้องถามนะว่าทำไมปิงปอง สี่เจ็ด นะหมุนได้ท็อปทีใช่ไหมมีแปดสาม สี่เจ็ดแล้วก็เก้าสามเนี่ยสี่เจ็ดไม่ได้เขียนในกระดาษนะเห็นไหมคะ
ครับ
สี่เจ็ดไม่ได้เขียนในกระดาษเพราะว่ามีความรู้สึกว่าปิงปองท็อปทีลูกที่สองไม่ค่อยออก
ครับ
ลูกที่สองไม่ค่อยออกอาจจะมาเป็นลูกที่สามกับลูกแรกมากกว่านะคะ
อืมเออ
ก็เลย ในนี้สี่เจ็ดเลยไม่ได้เขียนนะ
เออเราจะบอกบอกว่า หลังออกพรรษาเนี่ยหลังออกพรรษาจะเป็นเลขแปดจะเยอะนะ
อ่า อ๋อใช่ว่ะ
เออผมเชื่อว่าเป็นเลขแปดแล้วก็ผมไปทำบุญมาทำบุญลงทานทำบุญกฐินอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายเลยที่ร่วมทำบุญมาก็อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอบุญนี้ให้ทุกคนแบบว่า
ใช่แล้วค่ะ
มีโชคลาภด้วยกันนะครับในครั้งนี้อ่า
โอเค ไป จบ
มา
ปิดที่หน้าน้องนะขอให้ทุกคนร่ำรวยนะ
อ่าเพชรกล้าทุกคนโชคดีนะลูกนะ
ออกมาเลยนะแปดสามสามแปด
ใช่แล้ว
สนั่นเมืองไปเลยนะหมุนแปดสามสามแปดได้ถึงสองรอบอาจจะไม่ถึงเบิ้ลหรือเปล่าลูกนะรวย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 นะ
ใช่แล้ว อ่า
รวยค่ะเลือกเลขที่ชอบขอให้ถูกทั้งบนทั้ง